สวัสดีค่ะ คุณกำลังรับชมช่อง YouTube ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะ ช่อง YouTube ค่ะ 24 มกราคม 2565 ผ้าไหมผืนนี้เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอ3ตะกอค่ะ ลายไม่ทราบเนื่องจากว่าคนสุรินทร์นะคะ จริงๆแล้วเขาก็จะเน้นทอผ้าไหมไว้สวมใส่เอง ก็จึงแกะลวดลายตามที่อยากจะมัดหมี่ ก็เลยเมื่อเจอเศรษฐกิจของโควิด-19 ระบาดเป็นพักๆ ในช่วงที่เดือดร้อนก็จะนำออกมาขายนะคะ ก็เลยฝากขายผืนนี้ ซึ่งไกด์แพทก็ดูแล้วก็สวยดีค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็ไกด์แพทก็จะบอกว่ายินดีเลยค่ะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าผ้าไหมนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่มีลวดลายก็คือ คนทอเขาอยากจะแกะลายมัดหมี่อะไรก็มัดหมี่ตามความชอบ ผืนนี้แพทเห็นแล้วก็เลยสวยดี ก็เลยถ่ายมาให้ชม ขนาดน่าจะไม่เกิน 2 เมตรในความยาวนะคะ เพราะนั้นถ้าสนใจนี่คือสีจริงเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ดูแล้วก็สวยดี ไหมแท้ทอมือจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อไกด์แพทมาได้ค่ะ ไกด์แพทจะเป็นตัวเชื่อมให้ เพราะว่าเป็นงานฝากขายที่บอกว่าเดือดร้อนแล้ว อยากจะนำผ้าไหมผืนนี้ขายและ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะ สนใจก็ทักทายกันมาได้เลยค่ะ เพราะว่าไกด์แพทยินดีเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ของคนสุรินทร์นะคะ เรื่องราวของผ้าไหมที่นี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ สนใจค่ะ ผืนนี้ 1,850 บาท ส่งฟรีค่ะ สามารถทักมาโทรแอดไลน์มา 0812571709 0812571709 ค่ะ ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ